นี่พ่อแว่นสั่งปลามาเป็นปลาหมึกสด สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะแวะเข้าไปทานซูชินะคะ ซูชิร้านนี้นะคะ ยังไม่เคยทานเลยค่ะ โอ้มีน้ำชาให้เลือก3แบบนี่แล้วก็กดน้ำร้อน แก้วเขาใหญ่ดีเนาะร้านนี้ มาแล้วว้าว
ค่อย食べる。
อร่อยไหมลูก
うん。
กินเลย อ๋อ อันนี้เป็นหนวดปลาหมึกค่ะ ทอดแล้วก็บีบมะนาว
น่ากินนะ
อันนี้เป็นเทมปุระ ว้าวโอ้
จริงนะ
อันนี้มีไข่
ก็เหมือนกันนะ
ลองกินดู มันเป็นแบบว่าสายพานก็มีใช่ไหม
อืม
อ่ะ
อืม
ว้าว มาแล้ว
ผมก็มีการทำแบบ
โอ้
อืมน่ากินกว่า
น่ากินเนาะ
อันนั้นน่ะ
จะแพงกว่าซูชิกุรุกุรุ
ใช่
นี่ค่ะปู ว้าว จานนี้แบบว่าพิเศษ
食べるよ。
うん、いっぱい食べるよ。
โอ้
うん、海や、ほら、海やんけ。
เนี่ยปูอ่ะลูก
うん。
うん、ありがとう。
この子、サーモン、完璧サーモンなってるやん、熱いの。
これちょうだい。
うん。
เอาอย่างนี้เหรอ
うん。แล้วก็อันนี้ด้วยอ่ะ
อยากกินซุปใช่ไหม
อืม หอยอ่ะ
ในซุปมีหอยนะ
อืม
เนี่ยซุปหอย
熱いね、ここは。
น่าชอบเหรอลูก
うん。น่าชอบแบบนี้อ่ะ
おいしい。食べてます。
ก็แม่สั่งชุดมาของแม่เนี่ย
おっぱい食べて。
うん。
おかんぷりって何？
おいしいよ。数の子って何だと思う。
อะไรอ่ะ
数の子は、ไข่
ไข่ปลากรอบๆเหรอ
うん。
เอานี่ไงดูหาดูสิซูชิอันนี้โหใส่จานปิกะปิกะปิกะมาเลยเนี่ย
อืมคนน่ากินกับคุณแม่
กินเลยพ่อ
แม่กินก่อนสิ
うん、わさびやらないでよ。
อร่อยนะ
อืมอร่อยนะ ตั้งมีสิ
わさび嫌いなの。
もうわさび大好きなの。
อ๋อ
うん、อร่อยนะ
อร่อย โอ้ยโอ้ยน้ำหยดแล้วนะ พ่อเลี้ยงคนญี่ปุ่นของแม่
ใช่
เขาก็ชอบกินอันเนี้ยด้วยนะ
คนเด็กน้อยเนี่ยちびっこ寿司。
おいしい。
かわいいの来たね、ほら。食べてほら。
กินต้องกินข้าวด้วยนะ
ほら、ご飯も一緒に食べて。
กินข้าวด้วยนะลูก โอ้มาเป็นเรือน้อยๆเลย
これしか食べなかったら、じゃあガリガリ寿司にして食べちゃいな、じゃあほら。ガリガリ君寿司、ほら。
เนี่ยไข่อันเนี้ยเป็นไข่ปลามันจะแบบกรุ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 บมีรสเค็มด้วยคนละอันพ่อ
เนี่ย
อืม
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 อร่อยนะ
อืม อืม นี่พ่อแว่นสั่งปลามาเป็นปลาหมึกสด
อืม
แม่แหม่มไม่กินของสดนะคะอยู่ญี่ปุ่นแต่ไม่กินค่ะ <laughs> กินได้นิดหน่อยอ่ะถ้ามันมีหัวไชเท้าอ่ะ
อืม
แต่
เจ้าก็ตอนนี้อยู่ที่福井นะ福井県
ผู้คุยเก่ง
อืม
อืมอร่อยดีนะ
อืมที่นี่ก็คนเฉพาะที่นี่แต่ที่นี่ร้านเดียว
ใช่ ไม่เคยเห็นร้านแบบเนี้ยแถวบ้านเราไม่มีนะคะอิบาราคิอ่ะเนี่ยเรามาต่างจังหวัดถึงมีร้านแบบนี้นะ อาหารแต่ละท้องถิ่น
น่าจะมีนะโออะไรมีนะ
มันก็ไม่ค่อยเหมือนกัน
ใหญ่ๆซูชิใหญ่ๆต้องไปที่ทะเล
เออ สดดีอือหือพ่อแว่นฟินอีกแล
อื ม้
ว
อร่อยอืม
ว้าวอันนี้พ่อสั่งของหวานมา เอ้ยมันมีอะไรทอดมาด้วยเนี่ยพ่อเหมือนขนมปังเลยนะ
อ๋อ คล้ายๆปลาท่องโกะหรอมาม่าอยู่
คล้ายๆปลาต้องโกะเหรอ
แน่นอนไม่ลงไหล
อืม
นะ
メロン。
อืม อืม
メロンがいい。
จังหวะไหม
กินจริงเหรอ เราสั่งมา น่าจะกินเมลอนค่ะ อิ่มอร่อยค่ะร้านนี้นะเป็นซูชิที่ก็อร่อยดี นี่ค่ะกินกัน
อืมส้มตำซูชิก็ไม่ใช่คนละนะ
อืม
ส้มตำซูชินะ
ใช่ฝีมืออะเนาะ
อืมไม่เหมือนกันนะ